คำถามต่อมาคำถามที่แปดครับ ในเรื่องกฎหมายชะรีอะห์เนี่ย ชีอะห์มีความแตกต่างกับซุนนีอย่างไรบ้างครับเชค
กฎหมายชะรีอะห์ของเรามีความแตกต่างกับของซุนนีตรงที่รูปแบบของสิ่งที่เรายึดเป็นฮุจญัตนะครับคือกิตาบกิตาบของอัลลอฮ์แล้วก็อะห์ลุลบัยต์นะครับรวมท่านนบีมุฮัมมัดเป็นก็คือซุนนะห์ของนบีแล้วก็ซุนนะห์ของอะห์ลุลบัยต์นะครับอันนี้คือมัมบะหรือแหล่งอ้างอิงในการออกฟัตวานะครับโดยอุลามะของเราเนี่ยเขาก็จะใช้สองหลักการนี้มาโดยตลอด อ่า แต่ของอะห์ลิซุนนะห์เขาก็จะมีรวมเอ่อ เอ่อ ซอฮาบะห์เข้าไปในในในการออกหรือตีความวินิจฉัย ปัญหาหรือนิติศาสตร์ทางอิสลามนะครับแล้วก็อาจจะมีเพิ่มอิจมะด้วยแล้วก็มีกียาส ส่วนของเราเนี่ยจะมีอักนะครับอักก็เป็นหนึ่งในมัมบะของการวินิจฉัยปัญหาในทางศาสนานะครับ
โอเคครับอัลฮัมดุลิลละห์ครับ